กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มาพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะ เปิดครัวอีกแล้ว มื้อนี้พาพี่พาน้องมาซุบเห็ดกระด้าง ไปกันเลยนะครับ คั่วพริกคั่วหยังแล้วก็ปลาทูที่เราเตรียมกับน้ำปลาร้าร้อนๆ ลงไป ต้มอีกเด้อ ผมต้มมาสามน้ำแล้วพี่น้อง มันก็ยังบ่ทันหายเหนียว อ่ะ ต้มได้สักพักใหญ่ๆ ก็เอาปลาทูขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เห็ดฟางเหลืออยู่ในตู้ ข้อยก็เอามาใส่นำกันเลย ให้มันเป็นตำมะปิ มะเขือใส่ไป เพราะว่าการที่จะเอาแต่เห็ดกระด้างนี่บ่ไหว บ่ไหว บ่ไหว แข้วบ่ดีปานใดช่วงนี้เนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ทำการตำกันเลย ตำพริกตำหยังละเอียดแล้วก็นี่แหละครับ เอาที่เฮามาผัดในบางอย่าง เทิงเห็ด เทิงมะเขือ เทิงเห็ดกระด้างใส่ลงไป น้ำปลาร้านัวลงไปเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ต้นหอมโหยลงไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้ว คน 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 จะแซ่บบ่จ้า มาเบิ่งหน้าตากับซุปเห็ดกระด้างของนัดเนาะครับ นี่ เป็นแนวนี้แหละครับเนาะ พี่น้องเนาะ มา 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 กินข้าวแลงนำกันครับ ซุปเห็ดกระด้าง Everybody ญาติ